ดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชี่แท้ล็อตใหม่นะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเอามาน้อยหน่อยนะคะ ถ้าขายดีจะเอามาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ID Line GITER012345 ค่ะ หรือว่าถ้าติดต่อไม่ได้นะคะ ให้แอดไป 0933892829 ค่ะ เดี๋ยวเราจะคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์แล้วก็ชื่อคลิปนะคะ ก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะ มีเสียงรบกวนขออภัยค่ะ ก็จะเอามาน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นล็อตแรกนะ เป็นสกุชี่แท้ล็อตแรกนะคะอ๋อล็อตที่ 2 นะคะ ขออภัยค่ะ ก็มีหลายราคานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย ก็อาจจะรีวิวละเอียดนะคะ คือบอกเลยนะคะว่ารีวิวมา 3 คลิปแล้วนะคะ จะเป็นคลิปราคา 20 บาทนะคะ ไปย้อนดูกันได้นะคะ แล้วก็เป็นคลิปราคา 40 บาทนะคะ ไปย้อนดูกันได้เลยนะคะ ก็เป็นล็อตเดียวกัน แต่ว่าต้องแยกคลิปนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย ราคาแรกนะคะ จะเป็นราคา 120 บาทค่ะ อย่างแรกจะเป็นปลาไทยากิสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นแท็กนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะจะเป็นแท็กปลาไทยากินะคะ แล้วก็มีเป็นปลั๊กกี้ด้วยนะคะ แล้วก็สายยึดได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ เราก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน นี่นะคะ มีปลั๊กกี้สายยึดได้ ปลั๊กกี้กับสายยึดได้นะคะ ไม่รวมกัน สติกเกอร์ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะนิ่มๆนะคะ ไม่ slow นะคะ ก็น่าจะเริ่ม rare แล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยเห็นคนขายเท่าไหร่ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเค้กโลคุมะค่ะ อันนี้ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่กว่ามือนะคะ แท็กก็จะเป็นของช็อกโกแลตคาเฟ่ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นของลีลาคุมะนะคะ นี่นะคะ มีสายห้อยสีส้มนะคะ แล้วก็ นุ่ม slow นะคะ สองชิ้นนี้ชิ้นละ 120 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นราคา 180 นะคะ จะเป็นไก่โทริโทริหรือว่าเค้กโรโทรินะคะ อันนี้ดูดีๆนะคะ มันจะเป็นของแท้นะคะ มันจะมีของไม่แท้ด้วยนะคะ ก็ให้ระวังกันด้วย มันจะเป็นแบบ หน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นเล็กประมาณนี้นะคะ ของไม่แท้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หน้าเล็กๆนะคะ แล้วก็จะนิ่ม จะแข็งๆไม่ slow นะคะ ตัวนี้จะนิ่ม slow ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ก็จะมีแท็กเป็นของลีลาคุมะ ช็อกโกแลตคาเฟ่นะคะ พูดผิด แล้วก็สายห้อยด้วยนะคะ ตัวนี้จะเหมือนกับเค้กโรนะคะ แต่ว่าจะแพงกว่า เพราะว่ามันชิ้นใหญ่กว่า แล้วก็แบบว่า ไอ้นั่นกว่านะคะ ก็ขายตามราคาที่รับมาค่ะ นี่นะคะ นิ่ม slow นะ ก็ชิ้นละ 180 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นแยมโรอาโอยาม่าหรือว่าเค้กโรอาโอยาม่านะคะ จะมี 2 ชิ้นค่ะ จะเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ ก็จะเป็น www.ibloom.com นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มันจะเล็กๆนะคะ แล้วก็จะเป็น บลูมนะคะ แล้วก็จะเป็น World Wide Web อะไรนี่แหละค่ะ คล้ายๆกับของ Aoyama กับ iBloom นะคะ ร่วมกันทำค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ตัวนี้นะคะจะวางผิดด้านนะคะ ก็คือ อันนี้จะเป็นด้านนี้แต่เขาวางเค้กโรลผิดด้านนะคะ นี่นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็ตัวนี้นะคะจะนุ่มสโลนะคะ แต่ว่าคือมันติดถุง ไม่ได้ติดถุงค่ะ มันถุงอัดลมนะคะ มีเป็นบอลเชนสีเงินค่ะ ตรงนี้นะคะ มีทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ นี่นะคะ นิ่มสโลนะ ก็ชิ้นละ200 บาทค่ะ นี่นะคะ ใครสนใจก็แคปภาพส่งไปทางไลน์ได้เลยนะคะ ก็รับปอนอแบบ EMS เท่านั้นนะคะ แล้วก็รับโอน แล้วก็รับ True Wallet ไม่รับเติม ไม่รับสลิปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดด้วยนะคะ ไม่ใช่ล่าสุด เป็นคลิปที่ รีวิวก่อนคลิปนี้นะคะ เป็นราคา 20 แล้วก็ 40 บาทนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย